มุ่นเมียข่อยดีแล้ว
บ่ต้องเสียดาย
เสียดายโพด
จักน้อยหนี
เป็นหยัง
หาเทียไฟโมโหขึ้น
นี่
ย่านเมียพี่สิตกเฮียนสิบ่ได้เอิ้นดอกสังเตีย
โธ่
เมียให้อยู่แต่พวกเมียผัวเล่นเสียแล้วก็แล้วบัดพ้นเล่นเจียกกับเปลี่ยนเชีย
อ้าวเครียดลงไปเครียดให้มันใจขาดตายรถเพราะเสียดายเดียวมึงดอกตายรถ
ว่า แล้วเถ่าเอ้ยเครียดอีหลี
เครียดอีหลี
มันบ่แม่นเครียดเล่นเล่นอย่ามาเกี่ยวประเดี๋ยวศูนย์
สวนกับสวนรอด
สิเสียดายอย่างนอมูลขั้นสิแปรก็คือขี่
โอ้ยจะมันเว้าไปตัวตีบตัวเด่นประมาทสั้นคุดมุดมั่งสังกะหยาเนาะเถ่าเนาะ
นะ แล้วใจดีๆอย่าห้องไห้ อย่าหาทางเอินมาใส่
นี่
เขาเอ้ย
นี่ยัง
หาเชือกข่อยสูนขึ้นมา
เป็นหยัง
เดี๋ยวเห็นเจ้า
เดี๋ยวแม่งคอย
มันเป็นสีอุ้มลม มันเป็นสีอุ้มลม
เป็นหยังล่ะอุ้มล่มนั่น
สิเต เลน
โธ่ จะมาเพิ่นคักเพิ่นแน่เนาะ
ให้ สวงใจ ว่านางเอ้ย
มันเก่งผู้เดียวเนาะภาษาคนกี่เมากี่เราก็บ่ยัน
โอ้ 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 โน เด้อ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
พูดน่ะ งัดมันตกเยี่ยนตายได้ไหมเนาะ
โอ้ย
พูดน่ะอย่ามาทางงัดทางงัดอยู่นี่เพียง
ลงแมมแบบนี้ก็ได้ตัวเท่า
หยัง
เอามาให้ข่อย
บ่มีให้ดอก
นั่นแหวนสองวงอยู่ในมือน่ะ
โอ้ยบาทละ60,000กว่าให้บ่ได้ดอกไปเสียดายเงิ
นั่นเรามันกำลังแพงว่าขายงามมันแพงจะกินไปขายงามไหนเขาเอ้ย
น แพงมันได้มันกับใครตัวขายเอาไปเรียนไปให้โลเบิดข่อยให้เจ้าบ่ได้
เอามากันบอกมาตายแท้ๆเราขาทิมแท้ๆเนี่ย
ข่อยเจ้าบ่ได้บ่ ให้บ่ได้บ่ได้
ใน ยินทมต้มกองสวงเพื่อเยี่ยมปืนกำลังที่ทวน ลาเมียเตีย สวนสิแตกมังปานคืนกลางกะบอกอาน ลายามเมื่อกลับตางบ้านยินพ่อแม่น้องเทียงกัน เกินเป็นวันเป็นคืนเงา ในกะใจเตียว นา พอ เล่นเสีย กับบ้านเล